พวกเรามีบุญมากนะ เราเกิดในแผ่นดิน ที่ศาสนาพุทธยังดำรงอยู่ แล้วเรารู้จักเลือก ศาสนาพุทธเหมือน เพชรเหมือนพลอยมีค่า แต่ไปตก ปนเปื้อนในโคลนในตมอยู่ ดูภายนอกเหมือนศาสนาเราแย่มากเลย มีแต่เรื่องไม่ดีเยอะ แต่แท้จริงแล้วเนื้อแท้ของศาสนาเนี่ยมันไม่เคยเสียหายอะไร มันอยู่ที่เรารู้จักเลือก ถ้าโง่ก็ไปเลือกเอาก้อนกรวดไปเลือกเอาขี้เลนขี้ทรายอะไร ถ้าฉลาดก็เลือกเอาเพชรเอาพลอยออกมาได้ อยู่ที่บุญวาสนานะ บางคน เข้าวัดทีไรก็มีปัญหาทุกวัดเลย